ช็อก เวียดนามกำลังเผชิญหน้ากับพายุใหญ่ที่อาจเปลี่ยนแปลงอนาคตเศรษฐกิจของประเทศไปตลอดกาล คิดว่าเวียดนามจะเติบโตแบบสวนกระแสเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวได้อีกหรือไม่ คำตอบล่าสุดจากธนาคารโลกอาจทำให้หลายคนต้องปรับความคิดใหม่ทั้งหมด องค์กรการเงินระดับโลกได้ออกมาประกาศปรับลดการคาดการณ์อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจ GDP ของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามสำหรับปีพุทธศักราช 2568 ลงมาอยู่ที่ระดับ 6.6% แทนที่จะเป็น 6.8% ตามที่เคยประเมินไว้ก่อนหน้านี้สาเหตุหลักมาจากการที่นโยบายภาษีศุลกากรของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเริ่มส่งผลกระทบอย่างชัดเจนต่อภาคการส่งสินค้าออกไปจำหน่ายยังต่างประเทศของเวียดนาม แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจมากที่สุดธนาคารโลกชี้ให้เห็นว่าภาพรวมการเติบโตทางเศรษฐกิจของเวียดนามมีแนวโน้มที่จะเริ่มชะลอลงในช่วงครึ่งปีหลังที่เหลือเพราะภาคอุตสาหกรรมการส่งออกที่เคยเป็นเครื่องยนต์สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างแข็งแกร่งในช่วง 6 เดือนแรกของปีจะมีบทบาทในการสนับสนุนการเติบโตของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศลดลงอย่างเห็นได้ชัด และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มักมองข้าม ธนาคารโลกเน้นย้ำเพิ่มเติมว่าเวียดนามในฐานะที่เป็นประเทศที่มีโครงสร้างเศรษฐกิจพึ่งพาการส่งออกเป็นหลักยังคงต้องเผชิญกับความเสี่ยงสูงจากการที่เศรษฐกิจของโลกมีแนวโน้มชะลอตัวรวมถึงปัญหาความต้องการซื้อสินค้าที่มีปริมาณลดลงจากประเทศคู่ค้าสำคัญต่างๆนอกจากนี้ยังมีการเตือนเป็นพิเศษว่าความไม่แน่นอนในด้านนโยบายการค้าระหว่างประเทศอาจส่งผลกระทบในวงกว้างต่อความมั่นใจและความเชื่อมั่นของทั้งภาคธุรกิจและผู้บริโภคภายในประเทศ ที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือ ตัวเลขการคาดการณ์ล่าสุดของธนาคารโลกยังคงต่ำกว่าเป้าหมายที่รัฐบาลเวียดนามกำหนดไว้อย่างมาก โดยรัฐบาลมีเป้าหมายการเติบโตทางเศรษฐกิจอยู่ในช่วงระหว่าง 8.3% ถึง 8.5% ซึ่งหมายความว่ามีช่องว่างที่ค่อนข้างใหญ่ระหว่างความคาดหวังของรัฐบาลกับการประเมินของนักวิเคราะห์เศรษฐกิจระดับโลก สถานการณ์ที่ซับซ้อนนี้เกิดขึ้นหลังจากที่สหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นตลาดส่งออกที่ใหญ่ที่สุดและสำคัญที่สุดของเวียดนามได้ประกาศนโยบายเรียกเก็บภาษีนำเข้าสินค้าที่มาจากเวียดนามในอัตรา 20% เริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมาขณะเดียวกันสินค้าที่ผลิตจากประเทศที่ 3 แล้วส่งผ่านเวียดนามจะถูกเก็บภาษีในอัตราที่สูงขึ้นไปอีกถึง 40% แล้วอนาคตจะเป็นอย่างไร ธนาคารโลกยังได้ให้การคาดการณ์ระยะยาวที่น่าติดตามเพิ่มเติมว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจของเวียดนามจะมีแนวโน้มชะลอตัวลงไปอีกในระดับ 6.1% ในปีพุทธศักราช 2569 ก่อนที่จะเริ่มมีสัญญาณฟื้นตัวและเร่งตัวขึ้นมาอยู่ที่ระดับ 6.5% ในปีพุทธศักราช 2570 โดยการฟื้นตัวดังกล่าวจะได้รับการสนับสนุนจากการที่การค้าโลกเริ่มกลับมาฟื้นตัวและการที่เวียดนามยังคงรักษาสถานะความเป็นฐานการผลิตที่มีศักยภาพและความสามารถในการแข่งขันได้อย่างต่อเนื่อง คำถามสำคัญที่ต้องถามตัวเองคือเวียดนามจะสามารถปรับตัวและผ่านพ้นช่วงเวลาที่ท้าทายนี้ไปได้หรือไม่หรือนโยบายภาษีของทรัมป์จะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เวียดนามต้องหาทางเลือกใหม่ในการพัฒนาเศรษฐกิจ คุณคิดว่าเวียดนามควรพึ่งพาตลาดส่งออกต่อไปหรือเปลี่ยนมาโฟกัสที่ตลาดภายในประเทศมากขึ้น แสดงความคิดเห็นและมาคุยกันว่าทางไหนจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเศรษฐกิจเวียดนามในอนาคต ที่มาสำนักข่าว InfoCase 8 กันยายน 2568